กินหยังบ่ได้คือหมู่กะถอย จะอยู่ไปทำไม สิอยู่ไปเฮ็ดหยัง ถอยแท้แม่ กลับพี่น้องเอ๋ย ขับรถกลับ กล้องคือเป็นจั่งซี้วะ คือซ้าแท้บาดนี้ อัปเดตไปหยังกะซ้า โอ้ย ตายแหละ โอ้ เพื่อสิวืดมา ตอนแรกว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเอ้ยครับ ย้านอิ่มฝุ่นหั้นนะ เดี๋ยวสิมากินฝุ่นอีก เผื่อฮอดงานบุญแล้วจะอิ่ม บ่ไหว ฝุ่นหลาย มื้อนี้คนแฮ่งกะหลาย รถกะหลายพร้อม เฮากะสิเมือซะก่อน ตอนนี้บ่าย 2 โอ้ย เพื่อสิกดได้กล้องก็ โอ้ เงียบคักอีหลีเนาะ บ่มีไผอยู่ เมือหากะออกมา ผู้อยู่เฮือนพาหิวข้าวหิวน้ำ พัดมาบ่ายมะขามบ่ ฮะ โอ้ จะแม่นคักเนาะ งานเข้าคัก <laughs> ได้จักโตนะ
ได้เก้า เออ ได้เก้า
ได้พอได้มื้อบุญ แม่สาวบ่ อีแม่ไปไสซะ อีแม่ก็เมือบ้านบ่ ของเฮาบ่ได้ลงวัด เฮาเลยบ่ฮู้ว่าไผเมือแหน่ หมากกะโพดน่ะเก็บเบิดแล้ว แดดอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นตาฝนสิตกบ่นี้ เอ้า ข้าวโพดมันแก่บ่ จั่งว่ามาจูดไฟถิ่ม เฮามีปัญหาแหละบาดนี้ โอ้ย คุณพ่อคุณแม่เอ๋ย กล้องคุณลูกมีปัญหาแล้วบาดนี้ เจ็ด ต้องเป็น 10 วิ งามอยู่ งามขนาดเลย ใส่ขี้หมูด้วยนี่ มึงส่งมันจะงาม ง่วงนอนเด้ ปี๊ด น้ำขุ่นอีหลี <coughs> น้ำอย่างขุ่นเลย หน้าตาบ่ผ่าน เจ้าเลยอ่านแต่เจ้าบ่ตอบ เสียงน้ำไหล ไปหั้นไปนี่ก็คิดฮอดแต่สวนพี่น้องเอ้ย ก็สิฟ้าวเมือเบิ่งสวนคือกัน ซอมบี้ ยังฮอด 30 อยู่บ่เนาะ จะปะหลายแท้ว่ามะเขือนี่ ไป หมากพริกบ่ได้หดน้ำนี่มันสิตายแล้วนี่ ซุมเจ้า มันก่นเบิดแล้วเนาะ นี่นะ มันก็บ่เอาน้ำใส่ซ้ำ หมากถั่วดิน โอ้ย แดดๆ เฮามาเป็นบ้าบ่ มาเลาะเบิ่งสวนตอนนี้วะ หึ มึงดู แดดๆ พัดเป็นบ้ามาเลาะเบิ่งสวน ดอกน้อยหรือดอกใหญ่วะ ป๊าด ต้นหมากถั่ว หน้าหมากพริกเรายังงามเลย ดอกใหญ่คือกัน เบิ่งในกล้องแล้วมันฮอดบ่งาม บัดโตจริงเพิ่นบ่งามๆ หนึ่งดอกไม้นะ กล้องมีปัญหาอีกแล้ว โอ้ย ตาย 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 ฮ้อน มีแต่ท่อ PVC ย่างกายกะหวาดเสียวพี่น้องเอ้ย มันแก่แฮงอีหลีเนาะ ลำมันนี่ เหลืองเอิ่มเติมอยู่ ของเฮาก็เหลืองคือกัน เอาหยังใส่วะ แดด เฮาก็เป็นบ้ามาเลาะเบิ่งสวนตอนแดดๆ เมือหานอน เผื่อได้ไปบุญมื้อแลง ก็บ่ง่วงนอน ป๊า โตมันจักสอบอันนี้บ่ ฮะ มันจักหมื่นนี่นะ อันนี้คืออาหารหมูพี่น้องเอ้ย อาหารหมูเน้นๆ กับฮำล้วนๆ มันจักหมื่นบ่หัวอาหารนี่ มีแต่หัวอาหารล้วนๆ บ่นั่นน่ะ มันจักหมื่นวะ เห็นแล้วตกใจ อันนั้นได้ เออ ก็ได้ว่าสิหลายกว่าหั้น สรุปแล้วเดือนละ 20,000 ปลาย ไปออกมาแล้ว บ่ได้ไปดอกบุญนั่น ไปกินอบเป็ดแล้วก็ออกมา บ่ม่วนแต่ผู้เดียวนี่แหละ คนอื่นเขาก็ม่วน
เป็นหยัง
จักมันบ่ม่วนซื่อๆ
มาแต่บุญบ่ล่ะ
บ่ได้ลงวัดเลยบ่ฮู้ เขาน่ะไปบุญของแท้ เฮาน่ะไปซื่อๆ บ่ได้ฮอดบุญ
ในหม้อตู้เย็นเลยสินะ ลาบปลา
หมากขามหวานบ่
แม่น ไปกินโลดนะ
กินอบเป็ดมาละ มาก็มาแวะเฮือนยายรุ่น แล้วก็กินน้ำเป๊ปซี่จอกหนึ่งแล้วก็ออกมา ก็กินน้ำโค้ก
ไม่ได้เผามา
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหมูก่อน